มีไข้จะกินยา paracetamol หรือว่ากินฟ้าทะลายโจรดีคะ เภสัชเฌอเอมแนะนำเลยนะคะว่าควรจะกินเป็นยาที่ใช้ในการลดไข้นะคะ ทั้งสองมีฤทธิ์ในการลดไข้เหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือยา paracetamol นะคะ ใช้ในการลดไข้ทั่วไปนะคะทุกคน นั่นก็คืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส นั่นก็คืออย่างเช่นเป็นหวัด หรือว่ามีการติดเชื้ออย่างอื่นเนาะ อย่างเช่นอาหารเป็นพิษ มีการติดเชื้อแบคทีเรีย มีการติดเชื้ออื่นๆนะคะ แต่ฟ้าทะลายโจรนะคะ เขามีฤทธิ์ในการต้านเชื้อไวรัส นั่นก็คืออาจจะเป็นจากการเป็นหวัดเนาะเจ้า ซึ่งการเป็นหวัดเนี่ยค่ะ มักจะมีไข้ตวย และมีการเจ็บคอร่วมด้วย แบบนี้สามารถใช้ฟ้าทะลายโจรได้นะคะ ยามีหลายอย่างนะคะ ฉะนั้นต้องใช้ให้ถูกต้องตามข้อบ่งใช้ด้วย เพื่อจะได้รับประโยชน์สูงที่สุดจากยานะคะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เภสัชเฌอเอมต้องการให้เพื่อนๆพี่ๆรู้เกี่ยวกับการใช้ยาและการดูแลสุขภาพนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเภสัชเฌอเอมนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระสำคัญตรงจุดนี้ค่ะ